ร้ายคนนี้
ยังเป็นควันหลงของวันแม่อยู่นะ
โอ้โห นางคนนี้นี่ร้ายจริงๆในรักคุณเท่าฟ้านะ บทคิตตี้
เป็นเครื่องมือของคุณแม่สิ
ใช่เนี่ยตลอดเลย
เออ พี่ว่าสายตาเขาเก่งนะ
มาก
จอยเป็นคนที่เล่นั
หล งๆอ่ะเขาเล่นร้ายแบบลึก
เล่น ไม่ต้องเป็นตัวเอกของเรื่องแต่ว่าพอเล่นตัวรองมัน
คือพี่ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
กลับเด่นกว่า
ดีนะตี้
อืม
ดูสายตาที่ จำฉากนั้นได้ไหมฉากแรกที่จอยมาปากับพลอยหน้าประตูอะ
ตอนนี้พี่
อืม ใช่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 
เป็นการใช้สายตาที่แบบเออ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมเสียพิธีไปอีก
เหมือนจะเป็นมิตรแต่ไม่ใช่มิตร
อืม อืม
เล่นเล่นเล่นลึกกับเล่นถึงนะ
ใช่
ล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของวันแม่ใช่ไหม
อืม
ทำอาหารให้คุณแม่ทาน
โอ้ตายน่ารักอืม
น่ารักจริงๆนะ
น่ารัก น่ารัก และยังมีเรื่องผลงานละครเรื่องใหม่ของเขาอีกด้วย
มีเหรอ
เดี๋ยวไปอัปเดตกัน โห เห็นมาบอกแล้วว่าเขาเล่นร้ายเกิดไง
งานดกปกคลุมจริง
เออไป
นะอ่ะฟังหน่อย
ละครนิดนึงค่ะ กับบทคิตตี้ในรักคุณเท่าฟ้า ค่ะ ได้ข่าวว่า feedback มาแรงมากเมื่อกี้เล่นทวิตเตอร์มีคนบอกมาแล้วว่าแบบฝากชมด้วยว่าเล่นได้น่าน่าตกมากเลย
อะไรคนก็คือต้องบอกว่า feedback ดีมากค่ะในอินสตาแกรมหัวจอยไม่เล่น Facebook อะไรนะคะแต่เล่นอินสตาแกรมก็คือ คนเข้ามาเมนเยอะมากก็แบบว่าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยหมั่นไส้ตั้งแต่ตอนแรกๆตั้งแต่ part พลอยแล้วยิ่ง part เชอรี่นี่คือแบบหนักหนักหนักข้อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆร้ายสุดน่าจะเป็นคุณแม่นะเออแล้วว่าร้ายสุดในเรื่องนี้ของกัปตันฮีราคือคุณแม่ค่ะแต่ว่าเราอาจจะแบบดูแบบสร้างเรื่องเขาจะบอกว่าพูดเป็นตัวเป็นตาเอาเป็นว่าคนใกล้ตัวเราไปทำงานกับคนใกล้ตัวซึ่งสนิทเราจริงๆที่ยังบอกว่า ขนาดดูแล้วยังอินเลยขนาดเพื่อนอะไรเงี้ยรู้สึกดูแล้วแบบยังอินเลยอ่ะดูแบบเอ๊ะแบบเป็นโรคจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็จะบอกอุ้ยตอนจบน่าสงสารนะผู้หญิงคิตตี้จะว่ามีในชีวิตจริงนะแต่ว่าจริงๆคือตอนแรกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือเขาไม่ได้ไปตามแบบไม่ได้ตามง้อพระเอกก็คือตอนอยู่เมืองนอกมันก็เหมือนแฟนเก่าแล้วยังรักอยู่ก็คือแค่พูดแต่พอเลิกกันไปก็จบแต่ว่าคือแม่ก็โทรตามเขามาคืออาจจะเป็นละครอาจจะต้องเพิ่มเพิ่มความแบบสนุกเข้าไปในตอนจุด peak อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยเรื่องเขาก็ไม่ได้ร้ายแบบไม่ได้ร้ายแบบโหเลวร้ายอะไรเงี้ยไม่เลยค่ะ มีที่มาที่ไปใช่ก็ตอนนี้นะคะเปิดกล้องแล้วสาบพระเพลงค่ะของค่ายเป่าจินจงอาตงนพลนะคะก็เรื่องนี้อลังการมากก็คือจะมีเป็นสอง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  part คือ part อดีตเมื่อพันปีที่แล้วก็จะเป็นเรื่องเจ้าเมืองชิงบัลลังก์กันแล้ว part ปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องฆาตกรรมซึ่งสืบหาว่าใครคือฆาตกรรมในบ้านก็ร้ายค่ะก็มีทั้งร้ายแล้วก็ใน part ที่ดูแบบ ลุคเปลี่ยนไปคือไม่เคยเล่นในลักษณะบทแบบนี้คือใส่แว่นเรียบร้อยไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งตัวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังค่ะแต่ว่ายังไม่เริ่มอาจจะเริ่มจากกลางกลางเดือนนี้ค่ะแต่ว่าก็ fitting เรียบร้อยแล้วดูเชยมากจริง
ก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีนะฮะที่
ค่ะ
เล่นละครเรื่องอะไรนะรักคุณเท่าฟ้าใช่ไหมแล้วยังมีหนังหรือว่าละครต่อเนื่องอีก
ใช่ สาบพระเพลงจริงๆเขาที่เก่งกันไว้ว่าจะเป็นนุ่นเล่นด้วยไงไม่ได้เล่น
สาบพระเพลงต้องบอกวันก่อนดูการ
fitting ปะ
fitting ชุดอลังการมากนะ
อลังมากจริง
รู้สึกมีแค่นี้คุณโรมใช่ไหมโรมอชิตะมีเบนซ์
เบนซ์
โรมอชิตะมีเบนซ์ใครอีกอะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ดังๆเปรี้ยงๆเยอะ
เห็นแต่เบนซ์กับจอยก็ถ่ายรูปคู่กัน
โอ้โหชุดอลังรู้สึกเป็นของพี่ตู่ป่ะคุณตู่นพลนะติดตามแล้วกันกับอีกหนึ่งละครของเธอนะฮะจอยริณลนีกับสาบพระเพลงครับ
ใช่พี่ตู่นพพล ค่ะ
เบรกหน้า